สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่แคคตัส KhunPha นะครับ ก็วันนี้ จะมา แนะนำ เคล็ดลับหรือบอกต่อวิธีการนะครับ เขาเลยเราเรียกว่าวิธีรีกราฟนะครับ รีกราฟก็คือเอายิมโน ลงจากตออีกตอหนึ่งไปขึ้นตอใหม่ เนื่องจากอย่างที่ผมเคยทำไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ ตอแก้วมังกรเนี่ยครับมันมีอายุไขของมันยิ่ง นานเข้านานเข้าถ้าตอเขาไม่ดูดซึมไม้นะครับ ทำให้หัวไม้ของเราเนี่ยเหี่ยวย่นไม่สวยนะครับ อันนี้จากสังเกตที่ท่านสังเกตเห็นก็จะเห็นว่าไม้ผมเนี่ยเริ่มเหี่ยวเริ่มย่นแล้ว เนื่องจากเห็นไหมครับตอเนี่ยตอเขาหมด อายุไขแล้วนะครับ ตอเขาเล็ก เล็กลงเล็กลง แล้วก็ สังเกตยอดหนามก็ไม่ค่อยเดินนะครับ แต่เขาก็มีให้ดอกให้อะไร จากที่เขาให้ดอกให้ หน่อเนี่ยก็เขาดึงน้ำเลี้ยงจากตัวเองออกมานะครับ เลี้ยง หน่อเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด โดยเฉพาะยิ่งเวลาเขามีหน่อเนี่ย เขายิ่งต้องใช้พลังงานมากนะครับ พลังงานมากในการเอามาเลี้ยง น้ำเลี้ยงเนี่ยเอามาเลี้ยง หน่อของตัวเองนะครับงั้นวันนี้ก็จะ ทำวิธีรีกราฟนั้นให้ดูนะครับ ยังไงก็ดูให้จบนะครับ ก่อน ดูให้จบจะได้ มีเทคนิครู้วิธีการนะครับนำไปใช้ นำไปใช้แล้วแต่บุคคลนะครับ แล้วแต่บุคคลก่อนอื่นก็ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะได้ รับรู้ข่าวสารวิธีการต่างๆในการ ทำกระบองเพชรนะครับอ่ะเข้าสู่ นั่นแหละครับวิธีแรกก็อย่างแรกนะครับ สิ่งที่ผมจะเตรียมเลยก็คือ ตอแก้วนะครับตอแก้วผมใช้ตอแก้วมังกรนะครับ ผมก็เพาะไว้ของผมเองนะใช้ตอที่เหมาะสมกับหัวหน่อยนะครับ ใช้ตอที่เหมาะสมกับหัวหน่อย หัวเขาใหญ่ก็ใช้ตอใหญ่นิดนึง นะครับ ใช้ตอใหญ่นิดนึง ผมก็เตรียมไปแล้ว นะผมได้เตรียมไว้แล้วคือตอนี้นะครับ อันนี้ผมได้ตัดหัวไว้ละ ก่อนอื่นเรามาเอา แก้เอา ยิมโนต้นนี้นะครับ อันนี้ ยิมโนต้นนี้ลง จาก ตอก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ เอา เจ้าพวกหินทั้งหลาย ออกให้หมด ออกแล้ว อ่ารากเขาก็เดินดีนะครับเห็นไหมรากเขาแต่ว่า เราจะเห็นได้ว่า รากแก้วมังกรเขาก็ไปได้ดีนะครับแต่ว่า เห็นไหมรากเยอะไหมครับ แต่ก็ อย่างว่านะครับตอแก้วมังกรเขามีอายุไขของเขาเขาหมดสภาพเขาก็ไม่สามารถที่จะ เลี้ยง หัวได้นะครับเลี้ยงหัว ประมาณนี้นะครับ ที่เลย วิธีการนะครับก็ วิธีการนะครับ ให้ ตัดลงมานะครับนี่ สักประมาณเซนหนึ่ง เพื่อที่เราจะ เหลาแกนเขาด้วยนะครับเซาะยังไงเราก็ได้ปาดอยู่แล้วครับ อันนี้ตอนนี้เราก็ไปชำไว้ เอาไปชำเอา อืม อันนี้ก็จะมีลูก ถามว่าบางคนเคยถามผมว่า สามารถเอาลงไป ชำได้ไหม มันก็ได้ครับแต่ว่าโอกาสขึ้นเนี่ยเขายากมากเพราะอะไรเขาไม่มีตัวสีเขียวสารสีเขียวสังเคราะห์แสงตัวเองนะครับมันก็จะขึ้นยากถ้าเราชำหน่อเลย ถึงต่อให้เราเหลาแกนตอนะครับก็โอกาสยากเหมือนกันแต่บางต้นผมทำก็ขึ้นก็มีนะครับที่ผมเอาไปทำไว้นะ แต่ถ้าเราให้ปลอดภัยที่สุดก็คือ อ่า โค่นตอแหละครับโค่นแล้วก็รีกราฟใหม่อ่ะไปพร้อมกันนะครับก็ผมก็จะ กรีดออกเลยครับ จริงตัดเลยก็ได้นะครับ ผมจะไม่เอา ไอ้พวกหน่อพวกนี้ออกนะครับจะปล่อยไว้อย่างนี้ ก็จะมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งอันนี้ ช่วย มีดเล็กนะครับ มาสะกิด แต่หน่อนี้คงจะได้เอาออก ครับไม่เป็นไร ค่อยๆแซะไปเรื่อยๆครับทำไป อาจจะนานหน่อยนะครับคลิปนี้ อ่า เราก็จะเห็น แกน ต่ออันนี้ถ้าพูดถึงไปถึงตอนที่เราเอา อืมยิมโนด่างอะไรพวกนี้นะครับลงจาก ตอก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับอย่าลืมว่าต้องเหลาให้เห็นแกนตอตัวนี้นะครับแซะออกให้หมดเนี่ย ขูดออกเลยนะครับขูดออกให้หมด ถ้าในกรณีที่เราเอาลงดินเลยก็ ให้ ทิ้งไว้สัก วันหรือสองวันนะครับหรือใครมีผงเร่งรากนะครับก็สามารถทาแล้วก็เอาลงได้เลยในของผมเนี่ย นะครับ ของผมเองถ้า เป็นยิมด่างเนี่ยผมก็จะเอาลง จากตอเลยแล้วก็ทาผงเร่งรากนะครับ ทีนี้ เราก็พอเห็นแกนตอแล้วนะครับอ่ามาดูต่อต่อไปก็ จะตัด อันนี้ผมเหลาให้ดูเฉยๆว่า ถ้าในกรณีที่เราจะเอาลงจากตอนะครับอ่าวิธีตัด เราก็ตัดสัก ประมาณครึ่งเซนนะครับไม่ต้องไปกลัวให้เห็น นี่นะครับ ตัดเลยหนึ่งสองไม่ต้องไปเสียดายครับ ปื๊ดพอเราจะไม่มีเหลือ เดี๋ยวเราจะเห็น เห็นนะครับ นี่ ตอเขา เขาก็ยังดีอยู่นะครับแต่แต่ว่าก็มีมีเริ่มนิ่มบ้างแล้ว นะ ผมก็จะกราฟอย่างนี้ นะครับแกนเขาก็ทะลุขึ้นมาแล้ว มีเริ่มมีรอยช้ำๆบ้างละเพราะว่า เขาไม่เริ่มส่งแล้วอ่านี่นะครับอันนี้เสร็จแล้ว เอาไว้นี่ก่อน ต่อมา อืม คอแก้วมังกรนะครับก็ ใครเคยกราฟ ก็ไม่ยากนะครับ ทุกคน มีประสบการณ์ครับคนอาจจะกราฟติดบ้างไม่ติดบ้าง ก็ อยู่ที่ นะผมนี่ เวลากราฟผมมันก็จะเลือกขนาดของตอนะเป็นหลัก นะ ได้ที่แล้ว ลูกมันผมจะเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับปล่อย ก็เวลาวางนะครับให้แกน ให้แกนสองอันนี้นะครับนี่แกนเขาชนกัน ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังนิดนึง สิ่งที่ผมใช้ก็ เป็น เทปใส อาจจะเล็กหน่อยนะครับหัวเขา ยิ่งตอใหญ่หรือแกนใหญ่เนี่ยก็ใช้เวลา ไม่นานนะครับ เท่าที่ผมเคยรีกราฟก็ ราวๆอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ติดแล้ว อีกอย่างหนึ่งอากาศนะครับอากาศหรือ สภาพแวดล้อมในพื้นที่ก็มีผลนะครับในการกราฟไม้ ถ้า มัน ชื้นเกินไปมัน ร้อนเกินไปก็ยากที่จะติดนะครับฉะนั้น การกราฟบางทีเราก็ต้องดูสภาพแวดล้อมกราฟไม้รีกราฟ รอบ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องด้วยนะครับหรือ นะครับหรือไปกดติดตามเพจนะครับเพจแคคตัสคุณพระ ต้อง นะครับเดี๋ยวในอนาคตก็จะมีกิจกรรมนะครับมีกิจกรรมมา แจกมาพูดมาคุยกันอ่า แรกเลยเราก็ ดึงให้เขาพออยู่ก่อนอันหน่อเขาหลุดแล้วครับ อันนี้ผมตัดสั้นไป นี่ อ่า นี่ผมอันนี้เหมือนล็อกไว้เฉยๆก่อนนะครับ ล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะดึงยาวเลยทีนี้ดึงลงข้างนะครับ สิบนาที อาจจะยาวนิดนึงนะครับคลิปนี้ เราก็หมุน กดลงเลยครับ เอาลงข้างกระถาง นี้ผมจะดึงลงข้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดึงกลับมาฝั่งนี้ทีเนื่องจากตรงนี้มัน ไม่แน่นไหมครับ บางคนถ้ามีความชำนาญหน่อยบางคนเขาก็ใช้เชือกนะครับเชือกในการดึงแต่ผมก็จะใช้ แท็กซีนหรือ เทปใสนี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการ กราฟทิ้งไว้สัก ในที่แดดเบาๆนะครับ น้ำก็ผมลดไว้แล้ว ทิ้งไว้สัก ห้าสามถึงห้าวันแล้วครับค่อยเอาลงเอาออกนะครับเขาจะติดดี นะสามถึงห้าวัน นอนเลยงั้นไงก็ฝากไว้นะครับวันนี้มาทำอันนี้ให้ดูเผื่อท่านใดอยากสนใจนะครับยังไงก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่ พลาดนะครับคลิปต่างๆสิ่งดีๆที่นำมาเสนอให้อย่างนี้ใช้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ สวัสดีครับ